เอายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อลิดมากเดี๋ยวค่ะ
เออไม่เบื่อแรงไปป้างรีบไปป้างเอา
อ๋อโอเคโอเคได้ได้
อ่ะอ่ะ
ยังไงต่อคะพี่ตาเราวันนี้
วันนี้มานั่งคุยกันดีกว่านะสบายๆเนาะ
สบายสบายชิวๆใช่ไหมคะ
อากาศแบบว่า เอ่อ
กี่องศาคะตอนนี้
อบอ้าว สบายๆลมตกๆเลียดปูนเลียดปูน
กี่องศากี่องศา เปียกปูนก่อนพี่ตากินหมากเป็นไหมคะ
กินไม่เป็นค่ะคนสมัยใหม่ค่ะ
โอ้ย ขี้โมอ่ะพี่ตา
พี่ต้องโยน
ขี้โมเลย
<laughs> พี่ต้องโยนค่ะพี่ตานะคะ
ดีค่ะ พี่เล็กค่ะพี่เล็กยอดยานยนต์ค่ะ
เป็นยอดยานยนต์ค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่ตา
นั่งเมาส์มอยสัพเพเฮระค่ะ
โอเค
Okay.
แต่เท่า
ชิวๆกันนะ
ใช่ใช่ใช่
ชิวๆกัน วันนี้เอ่อเห็นรถข้างหลังอะค่ะเป็นเป็น Mazda สามใช่ไหมคะพี่ตา
ตั้งใจตั้งใจมาจอดโชว์นะคะตัวเนี้ย
โอ้
ตัวนี้จะเป็น
พี่
Mazda สามสกายตัวใหม่ตัวใหม่ใช่ใช่
อ๋อสกาย ความความจุดเด่นของ Skyactiv นี่มันยังไงบ้างคะพี่ตาไหนไหนในฐานะที่พี่ตาเป็นกูรูรอบรู้รถมาสด้าค่ะขอขอคำอธิบายหน่อยได้ไหม
คำว่า Skyactiv ก็คือมันจะเป็น All New
ค่ะ
All New ก็คือเปลี่ยนใหม่เลยช่วงล่าง body เครื่องยนต์นะคะ
อืม โอ
ตัว้นี้เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันช่วงล่างเกาะหนึบนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ มันเป็นแบรนด์พูดง่ายๆว่าเป็นแบรนด์รถเอเชีย แต่สไตล์รถยุโรปนะคะ
โอ้วันนี้โอ้เล็กมีคำถามจะถามหลายเรื่องอยู่แหละหลายเรื่องอยู่เหมือนกันใช่เหมือนเหมือน
อ่างัดมางัดมาทีละเรื่องค่ะ
สมมติว่าเอ่อมีลูกค้านะคะ เข้ามาที่เต็นท์ยอดยานยนต์ห้าของเราเนี่ย เอ่อพี่ตาลอง นำเสนอ เนี่ยเหมือนมาเลือกรถ อ่าของทางเต็นท์อ่ะ
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะนะคะหนึ่งลูกค้าที่รักทุกท่านเนี่ย
ค่ะ
ก็การที่จะเลือกหารถมองหารถเนี่ยจริงๆต้องมีรถอยู่ในใจมั่งละ
อ๋อค่ะ
การดาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอาชีพอะไรก็มีอยู่แล้วถ้าแต่ว่าตอนเนี้ยเราแค่มาดูรถที่ถูกตาถูกใจถูกความรู้สึกอาจจะถูกโงเ่เฮงอะไรก็ได้นะคะทีเนี้ยก็มาดูในเรื่องของ
Okay.
ตัวรถนะคะว่ารุ่นไหนที่เราชอบพอดูตัวรถแล้วก็ต้องมาดูในเรื่องของเอกสารนิดนึงถามว่า
อ๋อเอกสาร
จริงๆอ่ะทุกอาชีพซื้อได้ไหมซื้อได้ทุกอาชีพนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นแม่บ้านพ่อบ้านงานประจำงานรับจ้างได้หมดนะคะ
ซื้อได้ โอเค ได้ทุกอาชีพเลยใช่ไหมคะ
ได้นะคะไม่ยากเลยพี่เล็ก
เราเราได้ข่าวว่าทางเต็นท์ยอดยานยนต์ห้าเนี่ยก็คือว่า ยอดขายเนี่ยเยอะมาก
จะบอกว่าเยอะมาจากไหนรู้ไหมคะ
เขามีอะไรมีอะไรพิเศษ ทำให้ลูกค้าดึงดูดลูกค้าเข้ามา
อ่ะสโลแกนเต็นท์ยอดยานยนต์นะคะมายังไงรู้ไหมคะ รถคุณภาพคู่คุณธรรมมันเป็นตัวการันตีค่ะจากยอดขายแต่ละเดือนเกือบร้อยทุกเดือนนะคะใช่ใช่
โอ้สุดยอดเลยนะคะ ได้ยินคำพูด เอ่อเต็นท์ยอดยานยนต์คุณภาพคู่คุณธรรมนี้ก็
รับประกันตัวรถนะคะดูแลให้นะคะเหมือนกับ
ใช่ ดีดีจังเลยค่ะ
ญาติสนิทมิตรสหายนะคะเข้ามาจริงๆรถเราอะนะคะ
เรา
มีแทบทุกยี่ห้อ แต่ละยี่ห้อก็มีเยอะหลายรุ่นมาก
อืม
หลายรุ่นและหลายสีด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นถามว่าตรงความต้องการลูกค้าไหมตรงค่ะถ้าแต่ว่าอาจจะต้องมาเลือกหน่อยนะคะ
หลากหลายใช่ไหมคะ อืมค่ะ
ว่าอันไหนที่จะตรงโดนใจที่สุดแล้วกันนะคะ
ค่ะ
นะคะ
ถูกต้องไหมคะพี่ตา
ไอ้คุณภาพรถเนี่ยนะคะ มันเป็นตัวที่ว่านำพามาซึ่งลูกค้าแนะนำลูกค้าบอกต่อ หรือลูกค้าซื้อเพิ่มเติม
อ๋อ
เพราะว่าพอใจในการบริการ พอใจในราคารถ พอใจในคุณภาพนะคะอ่ะอ่ะ
ใช่ตั้งแต่แรกเลย
อ่ะพี่เล็กลองยกตัวอย่างมาดูสักอาชีพไหมคะว่าเป็นอาชีพอะไร
เหมือน เหมือนอาชีพเอ่อที่ที่เคยลูกค้าเคยสอบถามเข้ามาบ้างอะนะคะก็คือว่าเป็นอาชีพที่แบบเหมือนเป็นเป็นพวกแม่ค้าขายของอะไรเนี้ยค่ะ
ที่เคยเจอ แม่ค้าขายของนะคะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ใช่
มีร้านประจำของตัวเองไหม หรือว่าเป็นที่เช่าหรือว่าเป็นที่ที่แบบ
เอ่อรู้สึกเป็นเป็นแบบเหมือนแม่ค้าขายในตามตลาดนัดแบบ
จับจอง ตลาดใช่ไหมไม่ยากเลยค่ะ แค่ว่าคุณมีแผงที่คุณขายนะคะสามารถที่จะมีถ่ายลงถ่ายรูปได้นะคะ
อ๋อค่ะ โอ้ง่ายจังนะคะไม่ยุ่งยากด้วยอื
ใช่ค่ะ และสิ่งที่ใช้ไม่ยากเลยค่ะบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน
ม
พวกบิลเนี่ยค่ะ
ค่ะ
บิลในการซื้อขายผัก บิลที่คุณไปซื้อส่งต่อหรือคุณไปซื้อจากเขามาอีกทีหนึ่ง
แล้ว แล้วเราต้องใช้บัญชีเดินบัญชี statement อะไรไหมคะพี่ตาถ้าเป็นแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าลูกค้าเนี่ยเดินบัญชีนะคะ เอามาแนบมันก็ช่วยในเรื่องของการที่จะในเรื่องของไฟแนนซ์เนี่ยจะอนุมัติได้ง่าย
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีบัญชีเดินไม่เป็นไรค่ะ เราดูจาก
เราเราอาจจะใช้แค่บิลซื้อของอ๋อ
บิลซื้อของนะคะ ใช่รูปหน้าร้าน
ง่ายจังเลยค่ะอย่างนี้เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ใช่ใช่ ใช่
Okay.
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะพี่ตาวันนี้มีรถสวยๆสภาพดีนะคะอยู่ด้านหลังของเรานะคะอ่าตัวนี้เป็น Mazda สาม นะคะ Skyactiv นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ซี ซี นะคะอ่าตัวนี้ปี สองพันสิบสี่ นะคะจดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ นะคะราคาเบาเบาเบามากๆเลยนะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
โอ้สี่แสนกว่าสี่แสนต้นๆน่ะนะคะ
ใช่ค่ะผ่อนสบายๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าสนที่สนใจนะคะมีประวัตินะคะมีประวัติการผ่อนไม่ว่าจะผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตนะคะที่เป็นปกติอ่าสถานะปกติตัวเนี้ยเราฟรีดาวน์หรือออกรถออกดาวน์ไม่เกิน
ใช่ ถูกไหมคะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
แล้วผ่อนผ่อนผ่อนเยอะไหมคะผ่อนถูกไหม
ผ่อนไม่เยอะค่ะผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ปลายปลายนะคะ
Wow.
อืมค่ะ
อ่า
Okay.
ความพิเศษยังไงนะคะในเรื่องของของของรถตัวรถอะค่ะเริ่มกันด้วยเครื่องยนต์นะคะ
ตัวนี้จะเป็น สองจุดศูนย์ เป็นเบนซินนะคะ
อ๋อค่ะ
ประหยัดน้ำมันก็ประหยัดมาก ตัวนี้มันเป็นเครื่องสกายไงคะ เป็นตัวใหม่นะคะ
ค่ะ
body ช่วงล่างนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้ปรับเปลี่ยนใหม่เกียร์นะคะ
ค่ะ
เกียร์ก็จะเป็น ซี วี ที Dual Clutch Step Auto คือ ควบคุมรวมทุกอย่างแล้วค่ะ แล้วก็สามารถ
คือคือเล่นเกียร์ใน
ใช
ในในใน่ตัวเดียวกัน
มันเล่นได้สองเกียร์ เกียร์ธรรมดาได้
อืม
เกียร์ออโต้ได้นะคะหก speed
ค่ะ สุดยอดมาก หก speed โอ่
ใช
้
ขับดีค่ะ ขับดีค่ะ
ช่วงล่างเป็นไงบ้างคะ
เทคโนโลยีนะไม่ต้องพูดถึงค่ะ ตัวนี้ล้ำนิดนึงนะคะ จะเป็นรถ
อ่ายังไงคะ
อย่างที่บอกค่ะ เป็นรถเอเชียแต่ส้ไตล์ยุโรปนะคะ
โอ ค่ะ
สบายๆราคาเอเชีย
คุ้มค่ามาก
ใช่ค่ะ
อืม
พี่ได้อีกนิดนึงค่ะข้องใจ
ที่ ค่ะยังไงคะ
สำหรับกรณีลูกค้าที่แบบว่าไม่อยากจะออกไปไหนช่วงนี้นะคะ
อ๋อช่วงนี้ก็คือโควิดใช่ไหมคะอยู่บ้าน
ทำไงอะคะ หลายๆอย่างนี่แหละวันหยุดก็อยากบางทีอยากจะอยู่กับที่บ้านอะไรเงี้ยแต่ก็อยากจะแบบอยากจะแบบว่า
อ๋อโอเคได้ค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อ โอเค
เนี่ยสนใจรถคันนี้แล้วชอบละถ้าเกิดรับประกันขนาดเนี้ยไม่ต้องไปดูกันละค่ะ
อ๋อ ค่ะเรามีบริการนะคะในเรื่องของอ่าการบริการนำรถไปให้ท่านลูกค้าถึงบ้านนะคะเซ็นถึงที่นะคะอ่า
อ่า ถึงที่เออ ส่งฟรีถึงบ้าน
ส่งฟรีถึงบ้านนะคะ
อ๋อ
สุดยอดมากเลยนะคะททางเต็นท์ยอดยานยนต์เนี่ยคัดสรรรถแบบเอ่อ
รถสวย
พรีเมียมอะค่ะสวยมากเลย
แหมก็คุณภาพคู่คุณธรรมนะคะสโลแกน้ก็ย้ำอยู่ใช่
โอ สโลอ๋อตามสโลแกนเลยค่ะใช่ใช่ยอดยานยนต์คุณภาพคู่คุณธรรมอ่า
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ